สบายดี ขายหยัง คือได้มาแต่เดิกแต่ดื่นแท้
เยื่องมาเนาะ
ไปเยื่อง
ถุงละ 10,000
เออ ขายกะแป้งแล้ว
โดย
ไข่ได้ซุมเจ้า
ใช่ลุงกิ
นี่นะ ตัวนี้หน่อยนึง
ถุงละ 10,000 บ่คำ
เออ ถุง 10,000
พอกินอยู่เนาะลุงกิ
มันก็ไข่กว่า 20 บาทได้ 10,000 บ่ 15 ไข่ได้
เนี่ยซื้อซอยมาแน่
นางเว้าก่อน ก่อนสิไปค่ะ
แม่ยายมาซื้อซอยมาแน่นี่นะ ไปลูกไผ่ตำ
แม่
ถุง 10,000 พอซื้ออยู่ได้ค่ะบ่
ให้แม่เมาได้กะต่านั่น
เรื่องบ่หนูบ่ได้กะต่า
กะต่านะอีหยังซะ
เป็นตาอยากอยู่แม่
ผู้บ่าวพามา
ไอ้ผู้บ่าวทางไหนเลยครับ
เรียบร้อยเอ็ด
ผู้บ่าวทางเรา
ไปหากะแป้งดู
เรามาพูด เอาแคมทาเถอะเนาะ จกกะแป้งเลย
นะคะอยากทงเลยบ่คำ
ไข่ตำ
หลายแล้วบ่
มีแต่บ่เอาอีแม่กูละเบื่อ
มันลูกเอาละกินได้
กินเอาบ่ บ่ให้เขาตำ
โอ้ย
ลุงกี้เห็นเพิ่นเยื่อง
บักลาย บ่บักเล่ เอามาให้บักหอยวัน เครื่องถัง
ที่ไปนับเงินแหละ
อันนี้กะต่าก็แม่นเบิด
แม่กะต่าละก็แม่นบ่คำ เออ ได้หลายโลนี่ ไปเยื่องบ่
หรือว่าลูกแฝดเด้
บ่ บ่แม่ใหญ่
ซื้อกับแป้งมาให้ลูกแฝดกินกับแม่พี่น้อง
ฮะ ลูกแฝดสิมาอีกแหละ จะกลับไป
มาทำไปจบก็อยากตายไปโต
เขาไปหากลางคืน กลางคืนเนี่ยมันขึ้น
ลุงกี้ได้ไปเทื่อเดียวบ่ ไปตั้งแต่พุ้นบ่
แต่มันเริ่มสิไข่เบิดแล้ว เดี๋ยวก็เบิดเลย
ถุงละ 10,000
15 บาท
โตละบาทใช่บ่เนาะ
20 บาท
นี่ นี่ จับเลย
กลัวแล้วเฮ้ย
จับเลย
กลัว 20 โตบ่
เออ หั่นน่ะ มันตัวน้อยตัวใหญ่มันใหญ่
โตก็ โอ้ โตละบ่พอบาทพอซื้ออยู่
จับเด้อ
อย่างตัวใหญ่แม่เอาไปให้ลูกไผ่ตำแม่ 10,000 หนึ่ง
ไปเขาก็เอาเองเขา
นี่ จับ
หนาแม่ใหญ่
นี่แต่ให้เขา
แม่จ่ายไปเลย เดี๋ยวเราไปแม่
แม่ใหญ่จ่ายให้แล้วให้มันไปแว่ให้
มีแต่ว่าให้เขาซื้อเองเขา ลูกไผ่สิได้ย่อง โอ้ย แม่ย่าก็ซื้อให้กินแต่ละมื้อ อันนี้มีแต่ละมื้อ มีแต่ลูกไผ่ไปว่าแม่ย่า ไปหาใส่กับปากเจ้าของ
เอาจ่ายเงินไว้แม่ใหญ่ให้มันขึ้นไปแว่ให้
แม่เอา 20,000 แม่
บ่ แม่บ่เอา
หยวดเลยได้กับบ่เอายายอันนี้
อยากยังกระซ่างหัวมัน คันผัวเจ้าของน่ะอยากยัง
เอามาเลยแม่ มาเอา มาเอา เอามา มาเอาเลย
เอา 10,000 เจ๊จักถุง
เงินกีบ
อ่ะ
เอาเงินกีบถุง 10 บ่นั่น ใบ
ถุง 10 คันเงินบาทถุง 20 แม่
เนาะ มาละ 10 ปลาย
10,000 มันก็ 15 บาทเอง
นี่จะเสียจักถุงหนึ่ง
สอง ไม่
เอามา 5,000
เอามาใบ 5,000
เอาไปขั่วมันแช่
ทำไมลูกแปดอยู่จะซื้อจะหาทง
อีดิบ
เมื่อไรเศษตู้เย็นไว้ ลูกแปดมันกินดีเลย
อยู่ไสก็น้องเท่า
สิเพิ่นสิเลือกว่า
ย่าอยากกินลาบเท่า
เอามาบ่ฮอดเฮือนซ้ำเน่า
นี่แม่ว่านี่
เท่ายังไม่คือบ่ทันมาฮอดเฮือนแล้วเน่าโลด
เมื่อนั้นเขาไปเอาน่ะ แล้วก็ไปกินปลามันห้อยปังกามาสิล่ะเพราะว่ามันเน่าไว
เออ
ไปวังๆเลย
โอ้ย มึงมาให้อ้ายบนหน้าเลยครับพอตะโน่นะ
เดี๋ยวว่ามันเป็นตะยากแล้ว
น่ะมักลายๆนะ
หาทงก็บ่พอดอกค่ะลูกแปดนี่มันกรอบกรอบกรอบ ซื้อซอยนาง ซื้อซอยนางสองถุงพี่น้องถุงละ15 บาท ก็
ถุงละ10,000
ว่าเอาเงินบาทได้เฮ้ยเงินบาทนะ เงินบาทนะ15 บาท ก็ได้กินมื้อนั้นแล้ว ตำบักหุ่งสองรอบ กำมึงก็ไปแห้งน้อยปังผู้เด้
ไปหาแม่ไม่นี่เฮ้ย รอไปเลย
ยังบ่กระลายหนึ่งว่าไม่ใหญ่
มันจะคายอะคือไปหาลูกไผ่ไปสอนแล้วบอกว่า บอกแม่สอนอย่าง10 ทงก็สิ
หมอคันไปคายนี่ก็ขาดดีดอกเอ้ยมันพอซื้อได้
ทงบักใหญ่ๆหนึ่งพี่น้อง
หาเองเผื่อสิได้
ยกเท่าไรถังเท่าไร
เลือกเอาอยู่เลย ใช่มันไข่อยู่บ่
ค่าหู
ไข่อยู่คือโตคำ กระเป๊ะนะ
น้องคำได้ผัวบ่าวใหม่อีกแล้ว
พูดๆเนาะคำ
มันปากลอก
ขอโตโน่
พอโตโน่อีกแล้วไม่ใหญ่ ห้องพอโตโน่อีกแล้ว
แต่สปอยแอนอันพอเขาอันนี้ได้สั่ง
เบิ้งอีน้อยโอ้ย เอาคน
ปากลอกพอดี
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดแม่ถ่ายคลิปนี้อีน้อย
ล้มล้มล้ม
โอ้ยหน่อย ไปตำ ยังก็ดีนะเฮ้ย มันนี่เป็นลมหนาวอีกอะ
เอาขูดำมาใส่แล้วเร็ว
บ้าครูมาไปลูกบ้า ลูกละ เอาใส่กระแป้งมาจีใส่ลูกเนี่ยได้
มันแห้งจะมันแน่
ว้ายเวลาตั้งมันขึ้นไปโคกมันดินแห้ง
ยังกะน้ำบ่แม่ใหญ่
น่ะขนาดต้นวีก็ยังมีใบ
เอออันนั้นแหละ
บ่มีสีเขียว
มีแต่ตาย
บ่มีสีเขียวว่าแม่ใหญ่ทั้งนั้น
มีแต่คนกระทะมันหล่นมันตาย
โคกเรียนเนาะ
โคกรีโคกโคกโนน
เอามาลอยมา
โคกโนน
เอฟซีบอกว่าให้ เขามาอยู่เบิดแล้วมาสั่น บ่ได้ดอกเขาก็นอนบ้านเขาเก่า
ประสานเนาะ
บ้านเคยอยู่เคยเศร้า
กูเขาขายเขาก็ข่าวเลยกูมาแกอ้าว มาอีกแล้ว
เออ
ทำอะไรมาขอเงินเอฟซี
กินหมดแล้วก็มาขอ
ที่กระโตบ่อยากให้ก็บ่ให้เขาพอใจให้เขาก็ให้
พี่เอ็มบอกว่า คนที่ให้เขาไม่เคยพูดเลย คนที่ไม่ให้
มีแต่คนบ่ให้แล้วว่า
น้อย คือโลกนี้ เอฟซีเพิ่นเป็นห่วงว่าก่อนสิเอาเข้ามากระทามญาติพี่น้อง ก่อนเด้อว่าซั่น จะต้องสิมาละห้องละแหงกัน
ตามพี่น้องใส่อีก
เลยว่าตอนเขาหอบก็มาเก้าคนบ่ได้ถามหัวผู้ใด
นี่แม่ตัวนี้ ตัวนี้น้อยนะไข่เชยนี่เห็นมันไข่เต็ม
เออ เออ
ไข่มันเริ่มออกมาข้างนอกแล้วนี่เห็นบ่
เออ
แน่นอนกับไข่
เด็กๆนี่เนาะ
นั่นน่ะ
ว่าเมีย
จะสิกัน
นี่
เจ๊
ฮะ
เบิ่งในไข่นะ นี่
อืม <laughs> แน่นอนกับไข่
มาละบ่
เออ น่ะ
เออ
ยามมันไข่
บ่
นี่แต่ไข่นะ
ยามมันไข่ตัวน้อยตัวใหญ่มันก็ไข่เบิดเนาะ
บ่มีไข่
เออ
อืม
เอา
หัก
แม่
ฮะ
20,000
น่ะ
เอาไปปล่อยฉันว่ามันสิเป็นอยู่
ราคาละ
มันแม่นละ
มันบ่เป็น แนวมันบ่แนวมันอยู่โขก
ตายเนาะมันสิตายแล้วแม่ใหญ่
อืม
แม่นบ่
แนวมันอยู่น้ำ
เออแนวมันอยู่หน้า
แนวมันอยู่ตามมันนั่น
อืม
มันก็สิตายแล้ววะเนาะ
อืม
ของมันอยู่น้ำ
มันก็ขึ้นมาแต่ยามมันไข่เนาะยามมันนั้นมันก็ลงไปอยู่ใต้พื้นคลองพุ่น
อยู่ เลิกๆพุ่นเนาะ
อีร้อยมาอีร้อย
เออเดี๋ยวมันสิมาหาไข่แต่เหงาไข่เหงาอย่างเดียวมันก็มามันสิมาไข่
เอาไปโหลด
แล้วก็ไข่
ช่วง
เอาสารหมดน้ำมันไป
มีช้อน เลิกอยู่ในก็ไข่
กันนั่นแหละ
มึงไปเบิ่งว่ามันโอเคบ่ก็เอามาโลด
นะ
โอ้ยไข่เนาะ
ถ้ามันโอเคนะ
น้อยๆกับไข่เนาะ
ไข่เต็มไข่ลายรอ
เออ จบ
อืม
ตัวใหญ่นี่ไข่ลายตรงนี้นะ
อืม
เบิดยาม
ไข่มันน่ะแซ่บแซ่บยำกรอบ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 
นะทอยังเกี่ยวไข่วะดะ
เอาไปไหว้บ่วงนี่น้อย
อืม
ยามมันไข่แล้วไข่เบิดตัวน้อยตัวใหญ่ไข่
อ่า เออ
มันน้อยเอามาเล่นอยู่
ละดูว่าแถเนาะตกกระดูไข่
บ่วงในครัวกูนั่น
เบิด
มันคู่บนขุนว่าตก
อ่ะโอเค
ลูกแปดนะสิมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยสิหายแต่อีอุ่นมากกับลูกมัน
นี่แต่ไข่
ลูกแปดจะมาแล้วจ้า
มาเบิดบ่ได้ดอกพี่น้อง
ลูกแปดมาแล้ว บางน้อยว่าลูกแปดมาแล้วไพ่สิมานะลูก
ดูแต่พ่อเลย
ลูกแปด
ไหนมาแต่เอเชีย
ไปพาไป
กับแม่มัน
แม่ไม่พาไป
มึงนี่
อันฟังเสียว่า
แต่ไปก็ได้บ่หลายดอก
มาแต่ น้อยก็แม่บอก อันบักเอาขี้หายนะบ่ได้มา บัก
ตอนนั้นมันหายเมื่อหาพ่อมีแม่
กันเวนเนาะ
มันติดพอมันนะ
พอดีมันหายพ่อมันตาย
มันจะแอปปี้อะไรนะ
นั่นน่ะ
แอปปี้
แต่สิกับไข่ก็เขาเอาละดู
มันติดพอมัน
จักสิได้เนาะ
หายมาบ่อีแฮปปี้นะ
มาไหม
มีผัวเออฮะ
มันใส่ได้แล้ว
ล้างถั่วมันก็อยากล้างนะเห็นเอื้อล้างมันก็ไป
มันดูกว่าอีกยูกิกี่ดอก
อยากล้างมันหักบ่ถึง หักล้างบ่ถึงมันใหญ่ห้องมันสูงเด้
เออ
อยากล้างเห็นเอื้อล้างก็ได้
นี่ที่สว่าง
บ่เขามันบ่เขาข่อยอ่านเป็นแหละ
เออ
ไปบ่เฮียน
โอ้ยพายน่ะลอย ฮะ อย่าเฮ็ดอันนั้นมันสีรถลุงสิคุลูก สีรถลุงสิคุ
บุญจันทร์
นะมันสิทางตาเจ้านั่น
โอ้ย
เด็กน้อยบ่จากเล่นโทรศัพท์
เอาไหมเนาะ เอาไหม เอาไหมเจ้า เออทำกินดูไป
น่ะหัวเพิ่นดูน อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดลุงสิเมื่อหาถ่ายคลิปเถอะเคิบเลย
ไปว่าไปโรงเรียนสู
มันมีพัดลม
ฮะ ไผนั่นน่ะ
อยากเมื่อเขาโรงเรียนน่ะบ่ได้ไปโรงเรียนบ่เรียน
ใส่ว่าสู้ไปโรงเรียน
มึงยังคือสวย
เขาบ่ได้เข้าแม่สู้ยังบ่เข้าลายมือแท้
อาจารย์มันคัน
อยู่จุจีนบ่
ขอได้ไหม
ลาอยู่จุจีนเด้
อยู่ไหนลูกอยู่ไหน
แล้วบอกฮู้มานอนนั่นนี่ นอนคนหาเนี่ย
สู้เราบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ทุกคนนะ อันนี้ตัวนี้นะป้ายบอกกับอีฮาวนั่น เออ
มันเขาคนละบอนบ่เขาคนละบอนกันบ่
อยากจะไปสาว
เขานำกันบ่แม่เนี่ย
บ่เขามอน
โรงเรียนประถมนะเขาบ่ได้เข้า
อืม
กูลืมมาบัก กูลืมมาบักโทนี่ในเขาโรงเรียนอยู่นะฮะ
ตัวนี้ประถมบ่แม่นบ่
คำประถมนะครับบ้านตัวเอง
อืม
โรงเรียนบ่ได้ใกล้กันใกล้
ไกลเติบบ่
เจ้าจะเป็นกลาง
แม่ชุบไปสาย
ตรงตัวนี้ปะหะน้องอิยุกิเป็น
ฮะ
มหนึ่งบ่
แม่มึงไปสาย